วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรี ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจากนั้นทรงเปิดและทรงเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนแห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม เพื่อรายงานผลการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ การดำเนินงานควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการดำเนินงานในระยะต่อไป รวมทั้งการรายงานการดำเนินงานของเครือข่าย ได้แก่ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กรมการค้าภายใน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นชมรมผู้ประกอบการเกลือเสริมไอโอดีน และจังหวัดมหาสารคาม ในการนี้ได้มีการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ ได้แก่ ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการควบคุมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนสู่ความยั่งยืน สร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงาน ควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน ต่อยอดมาตรการเกลือเสริมไอโอดีนทั่วหน้า มุ่งสู่มาตรการเกลือเสริมไอโอดีนยั่งยืน และมีการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการเกลือเสริมไอโอดีน ในการผลิตเกลือเสริมไอโอดีนที่มีคุณภาพ รวมทั้งขับเคลื่อนชุมชนหมู่บ้านไอโอดีนอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีหมู่บ้านที่ผ่านเกณฑ์ประเมินร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสี่ ยุทธศาสตร์การเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์โรคขาดสารไอโอดีน ผลการเฝ้าระวังคุณภาพ ยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์และการตลาดเชิงสังคม ยุทธศาสตร์การศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนา ได้ดำเนินการวิจัยเพื่อสนับสนุนการขจัดปัญหาโรคขาดสารไอโอดีนให้หมดไปจากประเทศไทย สำหรับการดำเนินงานในระยะต่อไป คือการขับเคลื่อนชุมชนหมู่บ้านไอโอดีนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์โรคขาดสารไอโอดีนในกลุ่มเสี่ยง และเร่งรัดดำเนินนโยบาย การจ่ายยาเม็ดเสริมไอโอดีนในหญิงตั้งครรภ์ให้ครอบคลุมทุกราย พร้อมทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ผ่านเครือข่ายภาครัฐและเอกชน เพื่อสร้างความตระหนักและความรอบรู้ให้แก่ประชาชน